ทำวิเคราะห์ข่าวแทบตายคนดูไม่กี่หมื่น โหนกระแส เรื่องผัวผัวเมียเมียคนดู2 ล้านใน1 ชั่วโมง เยี่ยม
หลังจากเป็นประเด็นเดือดที่ทำเอาหลายคนสงสัยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่จนทำให้พิธีกรผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะต้องออกมาโพสต์ร่ายยาวเหยียดปมรายการโหนกระแสที่ทำให้คนบางกลุ่มเกิดความไม่พอใจตำหนิติติงว่าทำแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียไม่ทำเรื่องนักการเมืองตำรวจหรือผู้มีอิทธิพลซึ่งก็จะมีบางคนที่มองว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระไม่เกิดประโยชน์ต่อสังคมซึ่งทางพี่หนุ่มกรรชัยเองค่ะในฐานะผู้ดำเนินรายการและเจ้าของรายการโหนกระแสก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงปมประเด็นดังกล่าวระบุว่าตนอยากทำในทุกๆเรื่องแต่ไม่สามารถทำได้อย่างใจคิดด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ ผมก็อยากจะทำในทุกๆเรื่องที่ทุกคนร้องขอมานะครับแต่ในโลกความเป็นจริงมันไม่สามารถจะทำอะไรแบบนั้นได้เพราะมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยในหนึ่งสัปดาห์มีเรื่องราวมากมายซึ่งผมไม่สามารถหยิบจับมาได้ทุกเรื่องสุดท้ายผมก็จะถูกตำหนิต่อว่าด่าทอทำไมไม่ทำเรื่องนั้นไม่ทำเรื่องนี้พอผมเห็นผมฟังแล้วโอ้โหผมโคตรลำบากใจเลย อยากให้ทุกคนสมหวังนะครับแต่ผมเองก็พูดอยู่บ่อยๆว่าผมไม่ใช่ซุปเปอร์แมนแค่ทุกวันนี้จากสิ่งที่ไม่เคยรู้ผมก็ต้องเรียนรู้ผมต้องหาความรู้กฎหมายผมต้องหาความรู้ทางด้านการแพทย์ผมต้องหาความรู้ทางด้านสิทธิเด็กผมต้องหาความรู้ทางด้านสังคมของทุกสังคมและอีกหลายอย่างมากๆปัจจัยในการทำงานของโหนกระแสมันยากมากๆเลยนะครับมันไม่ใช่จะทำเรื่องนี้แล้วมันจะทำได้เลยอย่างที่บางคนต้องการบางวันผมต้องเห็นคำพูดแย่ๆของบางคนเช่นโหนกระแสไม่ทำหรอกเรื่องผู้มีอิทธิพลเรื่องตำรวจเรื่องคนใหญ่คนโตทำแต่เรื่องผัวเมียอันนี้บอกเลยว่าความคิดแบบนี้มันอคติเกินไปครับลองเปิดใจแล้วไปดูให้ชัดๆก่อนว่าผมทำเรื่องราวของผู้มีอิทธิพลหรือตำรวจแย่ๆทหารแย่ๆเยอะมากนะผมเสี่ยงมือเสี่ยงตีนจนบางครั้งหาคำว่าความปลอดภัยแทบไม่เจอแต่กลับมาบอกว่าผมทำแต่เรื่องผัวเมียบางวันตื่นมาเจอคนในวงการสื่อบอกว่าวิเคราะห์ข่าวแทบตายคนดูไม่กี่หมื่นโหนกระแสทำเรื่องผัวเมียคนดู2 ล้านเยี่ยมผมไม่รู้หรอกว่าเขาชื่นชมหรือแดกดันแต่บางทีก็งงๆว่าผมตัดกางเกงยีนขายแต่คุณตัดกางเกงสแลกขายแต่ผู้บริโภคดันซื้อกางเกงยีนมากกว่า มันเป็นความผิดของผมหรอครับ มันเป็นความผิดของคนที่ซื้อกางเกงหรอครับ ซึ่งถ้าคุณคิดจะแดกดันทำไมคุณถึงไม่เอาเวลาอัดคลิปแดกดันไปทำกางเกงสแลกของคุณให้มันแปลกใหม่ เพื่อจะได้มีคนไปจับไปจองไปซื้อกันเยอะๆ แทนที่จะออกมาพูดว่ากูอุตส่าห์ตัดกางเกงสแลกขายแต่พวกมึงดันไปซื้อกางเกงยีน เยี่ยม มุมผมว่ามันไม่แฟร์เลยครับ นอกจากนี้ค่ะทางพี่หนุ่มกรรชัยเองยังทิ้งท้ายเอาไว้อีกค่ะว่าบางเรื่องที่ไม่ทำไม่ใช่เพราะไม่อยากทำแต่ไม่ถนัดและไม่มีความรู้ทางด้านนั้นมากพอและอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนั่นก็คือแขกรับเชิญที่ไม่ได้พร้อมจะมาเสมอไป ฝากอีกนิดนะครับว่าเรื่องราวบางเรื่องที่ผมไม่ได้ทำไม่ใช่เพราะไม่อยากทำแต่บางครั้งผมไม่ถนัดและผมไม่มีความรู้ทางด้านนั้นเพียงพอซึ่งการนำเสนอของหลายๆช่องหลายๆรายการดีกว่าผมเยอะมากผมจึงเกรงว่าถ้าผมทำจะกลายเป็นไปชักใบให้เรือเสียเปล่าๆและประการสำคัญอีกอย่างก็คือบางเรื่องแขกรับเชิญเขาไม่ได้พร้อมมากครับถึงอยากทำยังไงก็คงทำไม่ได้ครับอีกนิดนะครับและในขณะที่บางคนถามว่าโหนกระแสให้อะไรกับสังคมแต่ผมกลับภูมิใจว่ามีท่านผู้พิพากษาบางท่านบอกกับผมว่าขอบคุณนะที่ทำให้คนไทยได้รู้ข้อกฎหมายมากขึ้นถึงจะนำเสนอแบบกุศโลบายก็ตามและหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวของพี่หนุ่มกรรชัยแชร์ผ่านโซเชียลลงปุ๊บค่ะก็มีคนดังหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์กันต่างๆนานาและส่วนมากก็จะให้กำลังใจและเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองต้องเจอในแต่ละวันอย่างเบิ้ลปทุมราชก็บอกว่าสู้ๆค่ะพี่ดังพันกรรักพี่หนุ่มครับแทคภรัณยูแค่นี้ก็สุดแล้วครูทนายตุ๋ยพรศักดิ์ความกดดันมาอยู่ที่พี่เสมอ ยากที่จะถูกใจทุกคนสู้ๆครับ อุ๋ยภาคภูมิผู้ประกาศข่าวชื่อดังเข้าใจพี่หนุ่มมากๆครับเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลานะครับพี่เป็กกี้ศรีธัญญารักพี่หนุ่มเป็นกำลังใจให้ค่ะอ๊อฟชัยนนท์ผู้ประกาศข่าวดังให้กำลังใจครับเบียร์ใบหยกผมว่าคนที่บ่นพี่ก็ดูพี่ตลอดนั่นแหละรักพี่หนุ่มนะครับแต่ผมไม่ไปออกนะฟากของทนายแก้วมนชัยค่ะก็ขอร่ายยาวเผยอีกมุมที่เคยได้ร่วมงานกับพี่หนุ่มกรรชัยในรายการโหนกระแสบ่อยครั้งค่ะว่าผมขอเป็นหนึ่งกำลังใจครับพี่และเข้าใจสถานการณ์ดีขออนุญาตพูดจากใจว่าก่อนและหลังเสร็จรายการผมเห็นพี่หนุ่มเครียดมากๆเพราะต้องใช้พลังเยอะมากๆทั้งประสานงานและพูดคุยกับแขกผู้เสียหายโดยพี่หนุ่มคุยเองทุกเคสต้อง 100% ผมเห็นแล้วเพลียแทนจริงๆบางเคสตี 1ตี 2แล้วเช้าก็จัดไม่ได้พักเลยและหากมีเวลาพี่หนุ่มก็ได้คุยให้ผมฟังบ้างว่าบางเรื่องอยากทำมากแต่มันอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลหรืออยู่ระหว่างการสั่งสำนวนของอัยการตำรวจก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้เราก็ต้องปล่อยให้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีและหลายเรื่องที่เราเข้าไปยุ่งก็จะถูกฟ้องบ้างถูกด่าบ้างแต่พี่หนุ่มเน้นและพูดเสมอว่ารายการโหนกระแสเป็นกระบอกเสียงของประชาชนพี่ก็ต้องทำให้ดีที่สุดช่วยให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ผมกราบใจและเข้าใจพี่จริงๆสู้ครับพี่พี่ทำเพื่อชาวบ้านจริงๆ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะมีทางด้านของเพชรอดีตแฟนของใหม่ภัทรบุตรผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัวที่มีข่าวกับโตโน่ภาคินที่ออกมาเคลื่อนไหวแชร์ประสบการณ์ตรงจากการไปออกรายการในมุมของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะว่าหลายอย่างที่ผมได้เรียนรู้จากการไปออกรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มอย่างแรกถ้าเราพูดความจริงความจริงนั้นจะปกป้องตัวเราเองแล้วก็อะไรที่เรามองไม่ขาดไม่เข้าใจเราควรน้อมรับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ในก่อนหน้านี้ผมเคยคิดว่าความรักของผมครั้งนี้ผมต้องเสียแทบทุกอย่างไปผมพังทลายทั้งหมดแทบจะไม่เหลือความสุขอะไรให้ผมเดินต่อเลยเหมือนอีกครึ่งหนึ่งของผมหายไปผมชินกับการได้รับและผูกความสุขไว้กับคนอื่นเกินไปมันเลยย้ำเตือนว่าผมยังรักตัวเองได้ไม่ดีพอเลยจริงๆด้วยเหตุนี้มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ผมยังรักคนอื่นได้ไม่ดีพอเช่นกันครับพี่ตอนผมเจอพี่ก่อนเข้ารายการทุกอย่างที่พี่ปฏิบัติกับผมตั้งแต่น้ำเสียงแววตาและการพูดคุยของพี่ทั้งหมดทำให้ผมรู้สึกว่าพี่เข้าใจในเรื่องที่ผมต้องเจอจริงๆผมเลยไม่แปลกใจว่าทำไมคนทั่วไปแบบผมที่ไปออกรายการโหนกระแสจึงกล้าพูดกล้าเล่าความจริงออกมาจากใจขอบคุณที่พี่เมตตาและมองผมเหมือนน้องชายคนหนึ่งนะครับสุดท้ายพอเราได้ออกไปยืนกลางแจ้งเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วคนที่รักเราห่วงใยเรามีเยอะมากกว่าที่เราคิดเลยครับพี่ขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่หนุ่มจากนี้ผมคงเสียใจมากๆอีกทีตอนที่ผมต้องฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกคนเดียว แต่งานนี้ค่ะชาวเน็ตเองก็ไม่วายหลายคนเนี่ยไปโยงถึงโพสต์ของนักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์หรือเบียร์ภัสรนันท์ที่โพสต์แซบจนทำเอาหลายคนอดคิดไม่ได้ค่ะว่าแซบพี่หนุ่มกรรชัยและรายการโหนกระแสด้วยหรือเปล่าค่ะโดยเธอเนี่ยได้โพสต์ข้อความว่านำเสนอแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียอยู่ได้ทำอย่างกับว่ามันจะทำให้อะไรดีขึ้นอย่างนั้นแหละเอ้าลองมาสนใจเรื่องที่มีสาระกันบ้างดีกว่าไหมให้แสงคนที่ทำเพื่อธรรมชาติคนที่นำเสนอความรู้ดีๆแต่โดนไล่ออกอย่างไม่มีเหตุผลที่แน่ชัดดูไหมเบียร์ไปเที่ยวทะเลบ่อยนะและรู้สึกชื่นชมขอสนับสนุนอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกรัวๆค่ะว่าใครจะชอบก็ชอบไปเรื่องของคุณไม่ได้ห้ามไม่ให้ไปเสพส่วนนี้ว่าไร้สาระคนคิดว่าไร้สาระก็มีในฐานะที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอที่ไหนเราเห็นสิ่งที่เขานำเสนอออกมาได้ดีเห็นแล้วก็อยากสนับสนุนเขานะหวังว่าพื้นที่ตรงนี้จะสามารถเป็นจุดสนใจให้ได้มากขึ้นค่ะก็อยากลองนำเสนอให้ทำเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งบ้างแค่เห็นว่าเรื่องผัวเมียมันเยอะแล้วก็แค่นั้นเองสื่อต่างประเทศเขามาทำไปถึงไหนตอนไหนแล้วด้วยซ้ำผู้หญิงมานั่งเถียงกันเรื่องของแท้ของปลอมโคตรไร้สาระอันนี้ความเห็นโคตรจะส่วนตัวไม่ชอบก็เรื่องของคุณนะคะแล้วก็ยังได้ตอบกลับคอมเมนต์แบบแซ่บอีกค่ะว่าเรื่องศีลธรรมไงคนไทยส่วนใหญ่ตกต่ำเรื่องพวกนี้มากเลยต้องนำเสนอบ่อยๆหน่อยแค่เรื่องศีลธรรมกับคนรักตัวเองยังไม่มีมันก็จะส่งผลทำให้ประเทศชาติเสียหายอย่างข่าวที่น้องแชร์นั่นแหละคนขาดศีลธรรมเลยเอาผลประโยชน์เป็นใหญ่ คนดีๆมีศีลธรรมเลยอยู่ยาก ทางเบียร์ก็ตอบไปแบบแซ่บค่ะว่าก็ควรจะเป็นคนที่มีศีลธรรมจริงๆมาทำนะชาวเน็ตอีกรายค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์อีกค่ะว่าแชร์สาระเยี่ยมมากค่ะแต่แชร์ไม่ต้องแซะใครจะดีกว่านี้แล้วก็ติดแฮชแท็ก save ทรายสก๊อตทางด้านเบียร์เองก็ตอบกลับค่ะว่าแซะใครหรอคะไหนบอกหน่อยจากนั้นค่ะเธอยังได้มีการแชร์ข่าวของทรายสก๊อตอีกครั้งพร้อมกับเขียนแคปชั่นที่มีการพูดถึงรายการโหนกระแสอีกด้วยค่ะว่าสมมุติว่าทั้งคุณทรายและอธิบดีได้มาถกกันในรายการโหนกระแสคงจะน่าดูไม่ใช่น้อยนะคะเรตติ้งต้องดีกว่าเรื่องผัวเมียตีกันแน่เลย แต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก็เหมือนว่าชาวเน็ตเองจะพุ่งเป้าผิดค่ะเพราะวงในกระซิบมาว่าคลิปต้นตอที่ทำให้พี่หนุ่มกรรชัยเดือดจนต้องออกมาโพสต์นั้นเป็นคลิปของผู้ประกาศข่าวสาวช่องดังที่อัดคลิปแซะรายการโหนกระแสสั้นๆแต่จุกค่ะโดยเพจอีแชบวกหมดไม่สน V3 ได้โพสต์คลิปผู้ประกาศข่าวสาวช่องดังพร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบเอาไว้ว่าไม่ทราบว่าป้าจะเดือดร้อนทำไมไม่ทราบคะคนเขาชอบดูเพราะรายการเขาดีกว่าหนังหน้าป้านี่คะอย่าสารแหน่ค่ะโดยผู้ประกาศข่าวคนดังค่ะได้อัดคลิปและพูดว่าทำวิเคราะห์ข่าวแทบตายคนดูไม่กี่หมื่นโหนกระแสเรื่องผัวผัวเมียเมียคนดู2ล้านใน1ชั่วโมงเยี่ยมซึ่งในคลิปค่ะก็มีข้อความแปะเอาไว้ด้วยค่ะว่าทำไมคิดเหมือนกันกับแอดเลยครับ
ทำวิเคราะห์ข่าวแทบตายคนดูไม่กี่หมื่น โหนกระแส เรื่องผัวผัวเมียเมียคนดู2 ล้านใน1 ชั่วโมง เยี่ยม
ด้านชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันต่างๆนานาเช่นกันค่ะอาทิถ้าอยากให้รายการตัวเองมีคนดูมีคนชอบยอดคนดูเยอะปรับปรุงรายการให้ทันกับคนดูสิไม่ใช่วิเคราะห์จนเขาหนีช่องไปดูช่องอื่นทำรายการยังไงให้ชนะใจคนดูไม่ใช่แซะรายการอื่นที่คนละแนวกับตัวเองงงคุณพี่ต้องการอะไร เขาไปจัดรายการบนหัวมึงหรือไงทำไมเดือดร้อนต้องคิดแล้วแหละว่าทำไมคนไม่ยอมดูของตัวเองทำออกมาเป็นแบบไหนไม่จำเป็นต้องเล่นเรื่องผัวผัวเมียเมียคนเขาก็ดูโหนกระแสกันทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์แปลว่ารูปแบบของตัวเองทำออกมาไม่ดีคนก็เลยไม่ไปดูก็ต้องคิดเอาเองแล้วแหละไปพิจารณาตัวเองตัวนี้ใช่ไหมตัวปัญหาสรยุทธ์ก็วิเคราะห์ข่าวก็คนดูเป็นแสนมันผิดพลาดที่ใครคนทำข่าวคนดูหรือตัวคุณเองลองคิดเยอะๆซึ่งพอเข้าไปส่องช่อง TikTok ของผู้ประกาศข่าวดังค่ะก็พบว่าคลิปนี้เนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้ตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคม ปี 2568 โดยเธอค่ะยังได้เขียนข้อความแปะไว้ในคลิปด้วยค่ะว่าเราคือ1ใน2ล้านนั้น
ทำวิเคราะห์ข่าวแทบตายคนดูไม่กี่หมื่น โหนกระแส เรื่องผัวผัวเมียเมียคนดู2 ล้านใน1 ชั่วโมง เยี่ยม
ซึ่งหากเป็นอย่างที่เพจดังออกมาเปิดประเด็นนั้นค่ะหลายคนก็อาจจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีซึ่งบอกเลยค่ะว่าเธอคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดาเพราะเธอจะวิเคราะห์และสรุปประเด็นข่าวต่างประเทศออกมาได้อย่างเฉียบคมจึงไม่แปลกใจที่หลายคนเองค่ะก็จะติดตามและเป็นแฟนข่าวของเธออย่างเหนียวแน่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการอัดคลิปของเธอนั้นค่ะต้องการที่จะสื่อความหมายว่าอย่างไร หรือต้องการเพียงแค่คอนเทนต์หยิกแกมหยอกเท่านั้น เพราะแคปชั่นเธอก็บอกไปในๆค่ะว่า เธอเองก็เป็น1ใน2ล้านที่ดูรายการโหนกระแสเช่นกัน แล้วคุณผู้ชมเองล่ะคะคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง แวะมาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara และเพจ Facebook Top Dara ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะ